ไม่ต้องมีการรื้อฟื้นมาพูดกล่าวอีก คล้ายๆเป็นเคล็ด นะ มีนักการเมืองมาทิ้งคดีนี่หลายคนนะ กลับไปหลุดทุกอย่าง นะหลุดคดีหลุด นะมาแล้วประสบผลสำเร็จนะ ใครมีคดีอะไรก็สามารถทิ้งได้แต่ดูหน้าตาเราไม่น่าจะมีคดีอะไรหรอกนะ คดีไม่มีเราก็ ชำระกิเลสให้หลุดนะ เอากิเลสให้หลุดไป นะตอนนี้เป็นสถานที่พิจารณาคดีความ นะคดีความหนึ่งก็คือเรื่องนางภิกษุณีท้องเอง นะนางภิกษุณีนี่เคยแต่งงานมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ทีนี้นางก็ไม่รู้ว่าท้องนางก็เลยมาบวช พอมาบวชแล้วก็ปรากฏว่าท้องมันโตขึ้น นะมันโตขึ้นโตขึ้นก็เลย นะพระเทวทัตก็อยู่ที่นี่เหมือนกันแต่ก่อนก็จะให้สึกอย่างเดียวเลย นางว่านางไม่ได้ทำอะไรผิด นางยังบริสุทธิ์อยู่ ไม่ได้ทำผิดศีลข้อไหน ก็เลยไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ให้มีการไต่สวนสอบสวนดูก่อนพิสูจน์ดูก่อน นะ ให้นางวิสาขา มาเป็นคนพิสูจน์ นะเพราะนางวิสาขาเป็นไง นางมีลูกเยอะ นะมีลูกเยอะ นะวันนางจะรู้เลยว่าท้องขนาดเนี้ย กี่เดือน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 รู้หมดเลย นะมีพระเจ้าปเสนทิโกศล อนาถปิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขา มีพระอุบาลีพระอนุรุทธะพระอานนท์พระพุทธองค์แล้วก็พุทธบริษัทต่างๆเยอะแยะมากมายมาพิจารณาตรงนี้แหละที่เป็นห้องๆนะก็พอ พิจารณาสืบไปสืบมาวัดท้องดูแล้วก็ปรากฏว่าอายุท้องนั่นน่ะ มันมากกว่าการบวชนั่นเอง นะก็นั่นหมายความว่านางท้องตั้งแต่ยังไม่มาบวช นะทีนี้ก็พอ นางคลอดลูกเสร็จก็ภิกษุณีก็จะเลี้ยงลูกมันก็ไม่ดีใช่ไหมมันก็ดูไม่งาม นะพระเจ้าประสิทธิโกศลก็เลยเอาไปเลี้ยงไว้ในวังตั้งชื่อว่าพระกุมารกัสสปะ นะตอนหลังท่านก็รู้ที่มาที่ไปของท่าน ท่านก็เลยออกบวช นะแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุด นะส่วนแม่ก็ยังคิดถึงลูกอยู่ยังตัดความรักไม่ได้ก็รูปบรรลุทีหลังเอง บรรลุทีหลัง แม่ก็เห็นลูกชาย เดินบิณฑบาตก็ ร้องเรียกลูกแม่ลูกแม่ประมาณนี้ นะพระเถระก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราพูดดีๆกับแม่แม่ก็จะตัด นะตัดความอะไรในเราไม่ได้ นะท่านก็เลยพูดแบบ ใช้วาจาที่ว่า หยาบคายแต่ไม่ใช่หยาบคายแบบอย่างอื่นนะ คือพูดเพื่อให้แม่นั้น ไม่ต้องคิดถึงเราอีก นะก็คล้ายๆกับประมาณว่าป่านนี้ยังไม่เลิกคิดถึงฉันเลยนะ แม่ก็โอ้คิดว่าโอ้ตั้งแต่ผ่านมาเนี่ย ลูกเขาไม่เคยคิดถึงเราเลย มีแต่เราฝ่ายเดียวที่คิดถึงลูก นะประโยชน์อะไรที่เราจะคิดถึง ลูกต่อไปนี่เองนะต่อมาก็ ตัดความรักในลูกได้ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เอง นะนี่ เพราะฉะนั้นก็คดีความในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นณสถานที่ตรงนี้นั่นเองเรื่อง นางภิกษุณีท้อง นะใครมีคดีมีอะไรก็มาชำระคดีได้ที่นี่ นะนักการเมืองหลายคนนะที่มาที่นี่นี่ นะ ไม่รู้คดีอะไรนักหนาบ้าง <laughs> แต่ว่ามานี่ได้คดีหลุดทุกอย่างเนี่ยนะจะปลอดภัย นะหลุดชำระ ได้ทุกอย่าง อันนี้เป็นบ่อทิ้งคดีความ นะที่มี เขียนเป็นหลักฐานยืนยันแล้วก็พอพิจารณาเสร็จก็ทิ้งลงบ่อ นะคล้ายๆกับเป็นการแก้เคล็ดว่าไม่ต้องมีการมารื้อฟื้น มาพิจารณาใหม่ถือว่าตัดสินแล้วศาลพิจารณาตัดสิน นะทุบแล้วโอเคแล้ว นะหมด นะก็ วัดเชตวันก็คงจะมีเพียงเท่านี้ที่เราเห็น นะส่วนอันอื่นๆก็จะเป็นกุฏิของนะพระอริยสาวกในสมัยพุทธกาล นะมีหลายกุฏิเหมือนกัน นะ แต่เราก็ไม่สามารถจะจำได้หมดหรอกนะเป็นกุฏิ นะพระภิกษุชาวโกสัมพีบ้าง นะเป็นศาล อันนี้เป็นศาลต้นชั้นต้นนะ ถัดไปนะ ไม่ใช่อันนี้นะอันโน้นนะ ศาลชั้นต้น คือ คอยรับเรื่อง นะคอยรับเรื่อง นะใครมีคดีมีความอะไร จะพิจารณาก็ต้องไปปรึกษาก่อนไปรับเรื่องก่อนไปก่อนแล้วก็ค่อยมีการพิจารณาความที่ตรงนี้